มื้อนี้สิยั่มมั่วค่ะ ยั่มมั่วขนมจีน ยั่มั่วมั่วไม่ไม่มีถั่วฝักยาวก็ใช้มะเขือพวงเก็บจากต้น อันนี้ใส่แครอทด้วย มีอะไรก็ใส่ค่ะ ยั่แบบมั่วๆ อันนี้น้ำปรุงปรุงแล้ว น้ำปรุงก็จะมีพริกป่น ชูรส น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้ากะปิ สูตรของเขาค่ะ ไม่ใช่สูตรของเขาสูตรของเรา เราทำกินแบบกินแบบนี้ประจำอะค่ะ ไม่ต้องกลัวเค็ม เพราะว่าเราปรุงรสเสร็จเรียบร้อย ไม่มีกระถินค่ะ เม็ดกระถินไม่มี แล้วก็ทำแบบนี้แหละ ใส่มะเขือพวงแทน ใส่มะเขือพวงแทนเม็ดกระถิน ที่บอกว่ายั่มั่วเพราะมันไม่มีอะค่ะ สูตรมันไม่ครบ ก็เลยทำกินแบบนี้ แครอทก็จะออกสีสัน เราไม่ใช้พริกสดวันนี้จะใช้พริกป่นอย่างเดียวค่ะ ทำกินง่ายๆ สไตล์คนบ้านนอกเฮาค่ะ มีอย่างไรก็ใส่อะมั่วๆไปค่ะ น้ำปรุงนี่เฮาปรุงพอแล้วเนาะค่ะ บ่ต้องย้านว่าสิเค็ม ใส่มากใส่น้อยก็รสชาติส่ำเก่า เพราะปรุงแล้วเรียบร้อยต้องมีน้ำคลุกคลิกแหนมจั่งแซ่บขนมจีนใส่หมูยอไปนิดเดียว เพราะว่าใส่หลายก็บ่มีคนกิน เฮาก็บ่ค่อยกินนำ ก็เลยใส่นิดเดียว มื้อนี้ใส่หมูยออย่างเดียว ใส่กุ้งก็บ่อยากค่ะ อยากกินแบบนี้แหละ กินแบบมั่วๆนี่แหละ กินแบบอนาถอนาถอนาถาบ้านนอกเฮานะ ง่ายๆ สไตล์บ้านๆนี่แหละ กาก็ฮ้องดีดี แซ่บค่ะ เพราะว่าปรุงเอง เผ็ดพริกป่น ใส่พริกป่นไปสองช้อน ยั่ขนมจีนเนี่ย ยั่ทีไรไม่เคยมีครั้งไหนที่จะไม่อร่อย อร่อยกว่ายั่วุ้นเส้นอีก เพราะว่าเป็นคนชอบกินขนมจีน ยิ่งเอามายั่เนี่ยยิ่งอร่อย แซ่บแซ่บเด้อค่ะ ยั่ำขนมจีน สูตรคนทุ่งกุลา อีสานบ้านเรา น้ำยั่ำนี่อร่อย เสร็จแล้วค่ะ ยั่ำขนมจีน สูตรคนทุ่งกุลา ยั่ำแบบหมูมัวค่ะ ยั่ำมั่วขนมจีนค่ะ แซ่บ ใครอยากกินเอาไปเฮ็ดกินได้เนาะค่ะ ง่ายๆ สไตล์ของเฮาบ้านๆนี่นะคะ ใครจะกินยั่ำมั่วขนมจีนก็มามาค่ะ อร่อยมาก มืดหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่มีแดดเลย เหมือนฝนจะตก อากาศวันนี้เหมือนฝนจะตก วันนี้ไม่มีแดดทั้งวันเลย เป็นทาสสัตว์นี้ กินเขาก็บ่มีความสุข มานั่งรอถ้ากินขอเขากินอยู่นี่ บ่ว่านกบ่ว่าแมว อืม อืม ยั่ำขนมจีนนี่อร่อยอีหลีเลยค่ะ อร่อยกว่ายั่ำวุ้นเส้น ยั่ำวุ้นเส้นเขาบ่ได้ใส่กะปิ ยั่ำขนมจีนนี่ใส่ทั้งกะปิ ใส่ทั้งน้ำปลาร้า ยั่ำวุ้นเส้นนี่บ่ได้ใส่น้ำปลาร้า แล้วก็ความนัวมันก็เลยต่างกัน หลายคนเพิ่นเฮ็ดช่องเพิ่นก็บ่โชว์โตดอก เพิ่นก็เฮ็ดแต่รายการอาหาร แต่เพิ่นก็เป็นช่องใหญ่ช่องดังเนาะ เห็นหลายๆช่องเพิ่นเฮ็ด แต่ว่าข้อดีคือเพิ่นเสียงเพิ่นดี เพิ่นเว้าดีพูดเพราะ พูดบ่สะดุด บ่คือเฮาเฮานี่เสียงแหบ เว้าก็สะดุด ก็เลยต้องค่อยเป็นค่อยไปแบบนี้ล่ะค่ะ แซ่บอีหลีเลยค่ะนี่มันนัวปลาร้ากับนัวเอง กะปิแหม เผ็ดพริกป่น เปรี้ยวน้ำมะนาวหน่อย อันนี้คือเอามาแก้เผ็ด แตงโม ไปละค่ะ ซ้ำนี่ละค่ะ จะกินต่อค่ะ